สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศตอนกินข้าวเช้าแล้ว กินข้าวงายแล้วนะครับ อยู่บ้านเฮาแดดดีมื้อนี้ ครับพี่น้อง อากาศดีดี แดดดีมากเลย โอ้ อยู่ทางใด พ่อใหญ่ลาวอยู่ทางพุ้น ใส่ แล้วมาเฮ็ดอัน เฮ็ดลีครับ โอ้ เฮ็ดทางพี้ติ โอ้ ครูรูมาแล้วบ่นี่ คือบ่ไปกินข้าววะ เอาลงหม่องใดพ่อ โอ้ หม่องสะพานนี่บ่ โอ้ ก็แจ๋วแล้วเนาะ ซื้อมา 2,000 กว่าพุ้นเด้นี่
2,300
ซื้ออยู่พิมูลได้มื้อน่ะเนาะ
บักอยู่บ่
เอาทางนี้บ่
เออ บัก นี่ต่อ เอาลงคุ้งๆ เออ หันใส่
ครับพี่น้องครับ ป๊าด น้ำใสขนาดเลย โอ้ น้ำคือใสแท้เหรอ โอ้ น้ำใส น้ำใส
นี่ตะปู
ต้นไม้บ่ได้บักบ่นี่
บ่
บ่ได้บัก
นี่ตะปู
ครับพี่น้องนะครับผม
นอนลงบ่เนาะ
บรรยากาศสวยงามมากนะครับ บรรยากาศทำหลีนะครับวันนี้นะครับ น้ำใสครับพี่น้อง เห็นฮอดปลานะครับ พุ้น อาบได้สำบายเลยเด้อนี่
น้ำใสบ่
เมื่อกี้พี่ชายเรามาตัดหญ้าอยู่นี่ อันนี้ก็ใสๆพี่น้อง ให้มาเบิ่งน้ำห้วย พุ้น ป๊าด นี่ครับ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติจะบำบัดทุกอย่าง นี่ โอ้ย น้ำใสมากเลย ไปไป โอ้ น้ำใสดีครับ นอนเล่นสำบายเลยแล้ว นี่มีแต่ดินทราย อ่ะ ลงแล้วพี่น้อง ลงแล้ว ลงหั้นเลยติ
เดี๋ยว
อ้าว ยังคือหลุด
ตอกใส่ใหม่ เอา ดึงเอาแยงลงไป
ฮะ
แยงลงไป
ลงไปล่างบ่วะ
เออ ล่างตัว ตรงป่าผมเลย
ขึ้นเทิงหมดแล้วนะ
ย่ำอยู่เทิงก็จะหมกเปียกน้ำ
พ่อมันจะไล่
เออ มันจะไล่ไปเอง อ้าว ออกนี้ เถิด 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 ออกนี้
เอาลง ลงพี่ ซื่อๆ พี่
ไหนอยู่พื้นนี่
เออ ซื่อๆ
ตอกแค่นี้นี่
บ่ทันตอกแล้ว บ่ทันอันนี้ เอาลงไปกวางใหม่ เอาตอกเอาไม้ควงลุ่มอีกอันหนึ่ง
ไม้ควง เออ ไม้สันบ่
เออ ไม้ซ้ำคู่ห้องแหละ ทั้งเขาตะพอง ทั้งหลังทั้งนี้ เดี๋ยวก่อน เออ นี่ ไปหันแล้วก่อน
ตำพ่ออยู่บ่นี่
เดี๋ยวจะเอาลง เหรอ ฮะ ไม้ลักมาใช้มันว่าไม้ลัก
ไม้ลักไงเลยเราอะ
หันแหละ
ครับพี่น้องนะครับ โอ้ น้ำใส น้ำใสใจจริง ไม้ลักเราอยู่ไส ไม้ลักเรา
คิดที่กับหมดซะเอ้ย
ครับพี่น้องครับ ปลากะสิลงเขารี เอาไม้หันติ เดี๋ยวจังมาเบิ่งครับพี่น้อง
เดี๋ยวเอาจกตีก่อนเด้อ จกตีลงก่อนมันจัง
เด้ใหม่ขอนนี่ก็มี
ถอกมันติดไม่ได้มันนะ
สิถือปลาวาฬบ่เดี๋ยวนี้ เออ
ยัง ฮะ
กล้วยสุกแล้วว่ะ
อยู่ไส ปล่อยมันเองเหรอ
อืม
ให้สิกินหัวจุก
เดี๋ยวกันแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยบ่ทอดกินดอกปลาบาดเฮ้ย แต่สิเข้า
เขาหมดแล้ว
พุ่น
เขามันจะไปใช้อะไรตัวใหญ่เด้ตัว
หมอลำ
ฮะ
น้อยบ่ได้
ไปนั่งแคมกล้วยชุบพุ่น
โอ้ยนี่คอยอีนี่อยู่นี่
ใช้ชั้นโจกหัน
นี่เด้
โอ้ย
นี่ก็เล็ก
สิลงบ่
บุย
อุ้ย เล็กแสลงปานนั้น
แสลงอีลาพอไฟ
แล้วสิเอาปลาวาฬมาเฮ็ดจังได
บ่แล้วยานมันปีนเผาเด้
เปลี่ยนเผาอีหยัง
ปีนเผาเงือกไปพุ่นแล้ว
อืม
ยังสิตอกลาจู
พูด
เอาพอ ตอกนี้บัดตะปู ใช้ตะปูจ้ะ ตอกนี้
ใช้ขอด
คอนอยู่หันแล้ว
บ่ได้คอดพี่
ตะปูงามๆมันก็บ่เอามาเฮ้ย
ไผสิมีตะปูงาม
อันนี้หอยไว้หั่น
กำลังอยู่นี่อยู่พี่น้องครับ
ไผสิจักบ่ได้เอามาดิไผเอามาฮะ
เราตะปูหอยวะ
จังหวะแล้วไผเอามาฮะ
พวกรู้บ้างเอามาให้
บ่รู้ติ
นี่มันก็ตอกได้อยู่ดอกนี่ก็ดี
ตะปูใหม่ๆ เอาแล้วว่ามันเขา
ตอกรถนะแต่มันเข้า มันเด่นใส่ตาเด้อ
นี่บ่
อืม
ซื้ออยู่นั่นเนาะ
ถือตาเด้อเป็นติวแนมอีหลีบัดนี้
บ่ถือ
นั่นนั่น
เดี๋ยวไปเอาขอนเองแล้วมาตอบ
อืม
ง่ายขึ้นเทิง
เอาละชักลง
นะใส่อีกดอกหนึ่งตะปูสามมาตะปูสามเดียวก็ใส่บัดตอกเข้าไปหันแล้วก็พับเลย
ครับบรรยากาศ เฮ็ดลีนะครับเฮ็ดลีบ่นี่ฮึ
ใส่จิ๊บ
ใส่จิ๊บเนาะ
สิได้กู้เทื่อดอกบัด
โอ้ หมดพลังงานปนกบเข้มแล้วครับพี่น้อง
เอ้ย คนกบมันเข้มไรนะ
อืม
มันยังมันผลมาเลือด
ตะแบง
ฮะ
ตะแบง
อืม
อืม
หักคำ
หักเอา
ไปโตไปได้ เฮ็ดเองดอก
เอามาเบิ่งนก
ฮะ แล้วก็นะ
หันมา
เอาอีกบ่นี่
ใส่อีกบ่
ใส่พื้นนี่
โอ้
ยาวโพด
เราจับก่อนสิตีก่อน
เออจับเอานี่
สิลงหันใส่นี่ จับเด้อ
ใส่หน้าผากกันนึงเนาะ
ตายหรือแล้ว
โอ้
พอบ่
เอาอีก อีก อีกมันลงอยู่นั่นเลย อีก อีก
ลบออกเจ้าหัน
พอบ่
เออพอ
ครับพี่น้อง ผม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วนะครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็เป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวสิเอาปลาหวานให้ปลา
เสร็จสิ้นแล้วนะครับ จะเสร็จสิ้นนะครับ
กูดอกบันป้าไปนี่
ทั้งรางได้สั่น
ภาพขึ้นเทิง
ทั้งรางใส่หยังสั่นพอ
ใส่
ทั้งรางใส่แล้วบ่
นี่บ่
ใส่แล้ว
บ่ยาก
บ่
สอบปุ๋ยหายดินแล้วก็โป้งใส่
โอ้ สุดยอดครับ อันนี้ถือว่าเสร็จแล้วแม่นบ่นี่ โอ้ย มาตะปูมาทานขนาดเลย ได้ฮอดปลาโลมาพุ่น แน่นขนาดเลยบาด
มาสิมาตอกเลยบัด
ฮะ ผู้อยู่ลุ่มตัวตอก
เออ
เอามาแล้วเอาขอนมา
ฮะ
นี่บ่ใหม่อันนี้
นี่
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะครับ บรรยากาศ
ตัวนั้นดิ
การใส่จิบเนาะใส่จิบเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันจังอันนี้ เอามาตัวนี้ละ
อ้าว
ตัวไหนวะ
อ่ะขอบคุณครับ
เอาซักลงหลุมโลดนะตัวนี้ป่ะ
ตัวนี้ว่าสิซักไหน
บ่แม่น บ่แม่นซักแน่นน่ะ
อ๋อซักครับ
ขอบคุณครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ